เคยตั้งคำถามไหมว่า ความฝันของคนแก่กับเด็กทำไมสวนทางกัน
จริงๆตาแกก็ไม่ได้ชื่อเบนจามินหรอกครับแต่ว่าตอนสมัยยังอยู่อ่ะแกชอบดูหนังเรื่องเบนจามินบัตทอน
แล้วเขาทิ้งอะไรไว้ให้บ้างไหม
ไม่เลยครับมีแค่คำพูดแค่ประโยคเดียวเอง
แก มันแก่กว่าฉันอีก
แกแกว่าลุงแปลกๆไหม ไม่ทิ้งอะไรให้ลูกให้หลานหน่อยเหรอบอกว่าทิ้งคำพูดไปให้คำเดียวสงสารเด็กมัน
คำพูดนี่เอาไปตีหวยได้ปะ
อืม
ในครั้งนี้นะครับ วันนี้ตัวเลขรายใหม่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ ก็ทำให้
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ยอดตัวเลขสะสมไปอยู่ที่
ผลออกมาพบว่าคนไทยว่างงานกว่า
เก้าแสน
หก ล้านคน
ในขณะที่รองศาสตราจารย์ดรสัญชัยและแน่นอนว่าจะทำให้พนักงานกว่า
แล้วก็คาดว่าเด็กจบใหม่กว่าล้านภาค
สองร้อย คนต้องตกงานทันที
การเมือง อาจารย์บอกกับทีมข่าวของเราบอกแบบนี้ว่าการระบาด
โดยพนักงานของทางบริษัท
ลุงเบนจามิน ให้สิ่งที่สำคัญต่อเธอไว้นะ มันคือชีวิต ลุงเคยบอกผมไว้ครั้งหนึ่ง
เคยตั้งคำถามไหมว่า ความฝันของคนแก่กับเด็กทำไมสวนทางกัน ทุกคน คิดแต่ไขว่คว้ากันว่า เมื่อไหร่จะสำเร็จในชีวิต จะได้สบายตอนแก่ ผมกลับเอาแต่คิดว่าเนี่ย ชีวิตคนเรามันสั้นจัง ผมยังอยากจะทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย สิ่งเดียวผมที่ทำได้นะ ก็คือ บอกกล่าวเขา ว่าการที่อยู่กับอนาคตไปเรื่อยๆมันดีแค่ไหน
ชีวิตและความคิดที่คุณรู้จัก มันคือนวัตกรรมของลุงเบนจามินนะ
ใช่ละครับ ที่ลุงเขาทำตัวเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ก็เพราะเขาต้องการเข้าไปสังเกตและรู้จักกับความรู้สึกและความคิดของเด็กๆรุ่นใหม่จริงๆ นี่แหละครับ คุณสมบัติและนิสัยของนวัตกร ที่เรียกว่า Insight หรือนักสังเกต
แก มันแก่กว่าฉันอีก ข้างในนั้นนะ ต่อไปนี้เธอคือ B Bridger นี่คือพรสวรรค์ของเธอ ในฐานะนวัตกรของเรา
ขอบคุณค่ะด็อกเตอร์